สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะค่ะวันนี้ก็บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ลมเหมือนลมหน้าหนาวเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาคุณยายมาอาบน้ำแต่เช้านะคะ ก็นอนให้อาบอย่างดีเลยนะคะ เวลายายเห็นกล้องก็จะประมาณนี้นะคะ พอเห็นแม่ควานถือกล้องปุ๊บก็จะรีบลุกเลย <laughs> ถ้าไม่เห็นแม่ควานถือกล้องนี้เขาจะไม่ลุกนะคะ เขาจะนอนเล่นเหมือนเด็กๆเลยนะคะ ค่ะก็อาบน้ำขัดตัวนะคะ ขัดตัวแล้วก็ ไปเดินออกกำลังกายต่อนะคะ สัก10-20 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยมาผูกมัดนะคะ ค่ะเมื่อวานก็ขอบคุณพี่ดอกหลิวด้วยนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมคุณยายกับน้องใหม่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เสียสละเวลามาเยี่ยมยายบุญหลายกับน้องใหม่นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ดอกหลิวด้วยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ที่คอยยื่นมือเข้ามาช่วยในยามลำบากนะคะ ค่ะก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่พรณภาขอบคุณพี่โสรยานะคะ ขอบคุณน้องปูเป้ ขอบคุณแม่ก้อนนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ พี่ดอกหลิวนะคะ แล้วก็ ขอบพระคุณคุณแม่ บุญนำพาด้วยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือ คุณยายตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือคุณยายมาเลยตลอดนะคะ แล้วก็มีพี่ต้นอ้อด้วยนะคะ พี่ต้นอ้อด้วยที่คอยช่วยคุณยายเหมือนกันนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ท่านที่แม่ควานไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะคะ บางทีแม่ควานก็ลืมชื่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอย support คุณยายมาโดยตลอดนะคะ คอยยื่นมือเข้ามาช่วยในยามวิกฤตในยามลำบากนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน แต่ พี่ๆหลายๆท่านก็คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดนะคะ ก็แม่ควานก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่เคยทอดทิ้งยายบุญหลาย แล้วก็แม่ควานนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ มันก็จะมีเป็นบางช่วงบางครั้งนะคะ ที่ทำให้แม่ควานท้อนะคะ แต่ก็ยังมีกำลังใจดีๆหลายๆท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจกับแม่ควานแล้วก็คุณยายมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจที่มีต่อ แม่ควานแล้วก็ยายบุญหลายด้วยนะคะ ค่ะวันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะคะแม่ๆจ๋าในช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะมีลมบ้างนะคะลมเหมือนช่วงหน้าหนาวเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ไม่ได้ไปตัดหญ้านะคะวันนี้ก็ อยู่ เพราะว่าหญ้าไปตัดมาเมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่พักผ่อนนะคะ ค่ะช่วงเช้าน้องปางก็จะไปเอายายมาอาบน้ำทุกๆวันนะคะในกิจวัตรประจำวันของน้องปางนะคะส่วนแม่ควานก็ตื่นขึ้นมาก็จะทำความสะอาดที่หลับ ทำความสะอาดที่ของยายอยู่ในช่วงกลางวันนะคะแล้วก็จะทำกับข้าวให้น้องป้างไปทำงานทุกวันนะคะ แม่ควานบางครั้งก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปทำคลิปนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ต้องทำภารกิจหลายอย่างนะคะจนไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้หุงข้าวนะคะเอาข้าวออกมาตั้งเอาไว้ยังไม่ได้หุงนะคะเห็นน้องป้างเอายายมาก็เลยรีบมาถ่ายให้แม่ดูก่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะลืมคุณยายนะคะ ส่วนน้องใหม่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ดูนะคะว่ายายจะไปไหนจะไปหาน้องใหม่หรือว่าจะเดินเข้าบ้านนะคะ ยายเขาเริ่มติดน้องใหม่แล้วนะคะ ไปไหน เข้าบ้านอ๋อ <laughs> ไม่ไปนะคะไม่ไปหาน้องใหม่เข้าบ้านเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณยายแล้วก็แม่ควานด้วยนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ